ดึงปุ๊บหายเลยใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ก็หายไปอันมีปีนก็ไป เข้าเป็นตา
แว่นตาใครครับ
โดนยิงอะมันก็ไม่รู้เลย โดนแว่นตา
น้องแว่นตาหายไปเหรอ
อ๋อยังได้คืนอยู่ครับผมแต่ว่าสภาพก็
อุ้ยขอดูหน่อย
เชิญครับผม
นี่คือแว่นตาที่โดนลิงเอาไป
ใช่ครับ ยังอยู่ดีแต่ว่าไอ้ได้
มัว น้องยังไม่ได้ล้างเหรอหรือว่ามันมีความชำรุด
มันผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยครับผม ก็คือไอ้ตรงนี้มันจะมีแบบพวกพลาสติกตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือมันเอาไปแทะเล่นหายหมดเลย
อันนี้ก็คือไม่ใช่แว่นใหม่
ใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อพอลิงมันเอาไปปุ๊บมันก็จะแทะเลย
แอะเลยมันก็ขึ้นไปเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดของพี่ก็อาจจะโดนแทะพลาสติกเรียบร้อยแล้วคือมันเอาไปกัดเล่น
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ตรงนี้พี่อย่าถอดเลยผมแนะนำว่าอย่าใส่แว่นเลยดีกว่า
อ๋อ
คือผมมาเดินออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็กระโดดมาจากนี้กระโจนเข้ามาใส่ผมแล้วก็
เสื้อ เพื่อ
แย่งเอาไปหมดเลย
น้องมาทำอะไรตรงนี้ครับมาจอดรถหรือ
อ๋อผมมา
เที่ยว
หาความรู้
อ๋อ
ครับผมผมทำthesisวิทยานิพนธ์เกี่ยว
thesis เหรอ แล้วมาทำ
ก็
thesis เรื่องลิง
ใช่ครับคือผมแค่อยากจะมารู้หัวข้อสำคัญว่าแบบลิงมันมีประโยชน์หรือเป็นแค่ตัวสร้างปัญหาให้กับลพบุรีครับผม
มากี่รอบแล้วครับ
มาครั้งแรกเลยครับผมก็ผมว่าไม่รู้ประสบการณ์เลยก็โดนอย่างที่เป็นเลยครับ
โดนยังไงบ้างน้องมากี่โมงเนี่ย 5:19
ผมมาประมาณ4:30ครับผม
คือพี่มาลัยเขากำลังให้อาหารพอดีใช่ป่ะ แล้วเป็นไงบ้าง
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
แล้วเจอลิงเกาะ
มาที่หลัง
ใช่ครับผม
เจอลิงเกาะเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไปล้างตัว
เลอะคือ
เพราะเราใส่เสื้อขาวมา
เนี่ยข้างหลังให้เปิดอยู่
พี่ก็เคยโดนลิงเกาะแต่เราไม่ได้ใส่เสื้อขาวไง
อ๋อผมแค่วันนี้คือผมแบบยังไม่มีความรู้เลยก็คือแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ผิดวันนี้ถ้าลิงเกาะพี่ก็ดำเหมือนกัน <laughs> พี่ก็เผลอใส่เสื้อขาวมาเหมือนกันอ๋อน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้น
ชื่อมิ้นนะครับทำthesisเรื่องลิงได้ดีดีเดี๋ยวเผื่อมีข้อมูลอะไรก็จะให้แต่มาตรงนี้คือถูกต้องแล้วแหละมาเจอกับพวกพี่ๆเขาพวกพี่ๆเขาเนี่ยคุ้นเคยกับลิงอยู่
อันนี้เป็นอาจารย์หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอาจารย์ก็คือสนใจเรื่องลิงเหมือนกันแล้วก็มาทำคลิปเกี่ยวกับลิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวอาจจะเข้าไปดูได้ในนั้นอาจจะมีข้อมูลอะไรหลายอย่าง ในคลิปพี่นะอาจจะไปดูได้เรื่องทำหมัน คุยกับนายก หลายๆคนเลย
ได้ครับผม
เดี๋ยวน้องลองเข้าไปดู
ผมขอทราบชื่อช่อง
ถ้ามีข้อมูลอะไรก็สามารถจะดึงไปได้
ได้ครับ
running notebook มาเน่ อะไรนะ
คือผมแค่อยากลองออกแบบอาคารที่แบบมันตอบโจทย์